ไม่หมดเลยพี่ทิพย์บอกพี่ทิพย์เร็วๆเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงบอกนะ แต่ก็บังบดเลย
โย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  เท่าไหร่เท่ากันมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เท่ากันมา เฮ้ย สี่ ไป
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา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  มามา
สองแต้มต่อสองแต้ม เราได้ ไป
เยี่ยมน้อง ไม่อยู่ไหนวะ
อะไรเนี่ย ดีแล้วโอเค มากรับลูกเสิร์ฟได้ได้ลูก
นี่ดูแล้วฟิตด้วย
โอ๊ย
แล้วฟิตด้วยเรื่องเรื่อง
ช้าๆนะใจเย็นๆ
คิดว่าตัวเองเป็นเบิร์ด
ๆ
ไล่เบิร์ดไอ้เบิร์ดไปไหนเนี่ย
อะไรนะหมิวว่าอะไรนะแต่ละคนกินแรงแรง
แล้วเราเราดูจังหวะลูกเราเล่นเร็วเราเล่นเร็วเกินไป
ใครซื้อละมุดมาครับใครซื้อละมุดมา
เอ้าเนี่ยอะไรซื้อมาไม่แบ่งกันกิน นิสัยจริงเราไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ยดูดิ ในกระเป๋าพี่ยุทธเปล่า
ไหนละมุด
แกซื้อละมุดมาเหรอไม่แบ่งพวกผมกินมั้งผมไม่ค่อยกิน
อ่ะสู้นะ
มามา
ทีนึง
ดึงจังหวะช้าๆเอาดึงจังหวะช้าๆ
มามามา มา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 
มามา
มามามา
สามสี่
ดึงลูกสูงๆไว้นะไม่ต้องยัดนะดึงลูกสูงๆไว้
ไม่ต้องราชาตกมากมันเหนื่อย
ลูกเดียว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  ลูกเดียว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  ต่อลูกเดียว ลูกเดียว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  เซตสาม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  เยี่ยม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 
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอย่าบังดิอย่าบัง อุตส่าห์หาโอกาสมาตั้งนานแล้วโอ้
เฮ้ยจากทีมรองอ่ะจากทีมรองอ่ะทำได้ไงวะ
เจ็บเปล่ากี้เนี่ย
เพื่อทีมเพื่อทีม เต็มที่อยู่แล้ว
เฮ้ย
ต่อไหวเปล่า
ต่อไหวไหมต่อไปไหวเปล่า
ลงก่อนก็ได้ เกมก็ได้
ฮะ
ลงก่อนได้
อีกสิบเกมอีกราคาโค้ย
เราไปสิบห้าแต้มนะครับ
เราเล่นด้วยกันไม่เป็นไร
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นกันไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยตีช่วยกันตีช่วยกัน
ปู
ตีช่วยกันเก็บ
จับ
ดูให้อยู่
ปู
ดูน้องอยู่
เดี๋ยวลงแล้ว
ยกบอลช้าๆนะยกบอลช้าๆนะยกบอลช้าๆถ้ายกบอลช้าเราได้อยู่แล้ว
นี่เก่าโหเอามานี่เหรอ สาม
สี่
อันนี้ปูทางนี้ปู ปูทางนี้ปู เร็ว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 
ต่อที่ตรงไหนต่อยิงอะไรใต้ต่อยลงต่อยไหมเนี่ย
ตอนแรกเสิร์ฟในบ้านนะ
น่าช่วยนะ
เยี่ยม
กล้องแล้วกล้องแล้ว
วันแรกวันแรกเอ็ม
ใจเย็นใจเย็นเนาะ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น ข้ามข้ามข้าม ด้านนั้นไปช่วยฝั่งด้วยโต๊ะข้างหน้า
หนึ่ง หนึ่ง
วันแรกนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนเดียวคนเดียวจับจับ
โอ้ยโอ้ยเอาไป
ใจมั่นใจ
เต็มเดียวเต็มเดียวโอ้มาโอ้มาเต็มเดียวเร็ว
เพื่อมาเนี่ย
เอฟโอ เดียวเดียว
A C ทั้งนั้นเลยดิ
เอาบอลแรกเฮ้ยบอลแรกบอลไงบอลแรก
เออเหมือนได้แชมป์อ่ะเหมือนได้แชมป์อ่ะ
โอ้เหมือนได้แชมป์เลยอ่ะ ยิ่งก็ได้แชมป์อีก